สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับนี่เลยรวมปืนประจำเดือนเย่มา 13 วันนะคะ คือปืนใหม่เลยนะคะ จะเป็นอันนี้เลยน้องอักนะคะ มีแบบว่าเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์ปะทะนะคะเอฟเฟกต์ขอบหลากสีอัปเกรดสถานะโอ้โหคือแบบโอเคมากๆเลยนะคะ damage 2ต่อเกราะ1นะ ไปค่ะ เดี๋ยวก็จุ่มเลยละกันนะคะ โทเค็นน้องคนนี้นะคะ369โทเค็นนะคะโอ้โหตัวอะไรอะทุกคน มันคือตัวอะไร เออ นั่นแหละ ไปจุ่มกันเลย ตัวอะไรเมนมาบอกหน่อยนะคะ เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย200โทเค็นน่ะ คือเราความฝันนะคะ ความฝันของเราคือ200โทเค็นนะ จริงๆ ก็คือแบบ รู้สึกรักมากเลยนะคะเฮ้ยโอ้โห24241รัวๆเลยนะฮะ เออ ไปครับ ไปกันต่อ นี่ มันขึ้นแบบแสงนะ แต่ว่ามันไม่ลงเว้ย <laughs> เฮ้ย เอาไว้เอาไว้ทุกคน จึ๊บ ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะคะ โอ้1ล้วนเลย โอเคค่ะ ไปกันต่อ จึ๊บจึ๊บขออนุญาตข้าม โอ้โห เป็นเพราะเราไม่ข้ามนะคะ200เลยไม่มา ต้องกดข้ามแล้ว จึ๊บ <laughs> มันมาเท่าเดิมเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จึ๊บ โอ้โห พอๆกับครั้งแรกเลยค่ะ ไปกันต่อ จึ๊บ โอ้โห ไม่ต่างกันเลยครับผม จึ๊บ โอ้โห ปืนออกก็ได้นะคะ แบบ skin อะไรสักอย่างวิฟาร์มาสวยนะบอกก่อน ไปฮะ ทำไมเขาใจร้ายจังคะ จึ๊บ อือหือ ใจร้ายมาก จึ๊บ ยัง ตอนนี้219แล้วนะคะ โอ้โห ฮึบ ยัง238เหรอ256ค่ะตอนนี้ เออ เมื่อกี้แปลว่ายังไม่ได้อันนี้แน่เลย เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้สรุปผล จึ๊บ ต้องรอให้น้องไปรวมตรงนี้ก่อน279นี่ จึ๊บ จริงๆเราดูตรงนี้ได้นะ296นะคะ เออ ชึบ โอ้โห ทุกคนรู้สึกว่าไม่ค่อยออกเลยนะคะ อ่ะ ไม่ข้ามดู ออกแต่โทเค็นอะ ไม่ออกปืนเลยค่ะ ตอนนี้น่าจะ333เลขสวยเชียว <laughs> ชึบ350ค่ะ เราต้องการ369เนาะ ก็กด10ไปเลยละกันทุกคน อุ้ยมีอะไรให้แลกไหมเนาะ ดูก่อน โอ้ย มีอันนี้ด้วย ไปค่ะ กด10ไปเลยละกันนะ เพราะว่าขี้เกียจกดทีละหนึ่ง จึ๊บ นี่368เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะขาดอีกหนึ่งอันนะเธอ <laughs> ก็หนึ่งอันค่ะ จึ๊บมา5 บวก 3 โอเคค่ะทุกคนก็คือสรุปเลยนะคะ แต่ไม่พอดีเลย ไปค่ะแลกไปเลยน้องอาร์คของเรา ชื่อ มาแล้วว้ายอ๋อน้องคือหมาป่าทุกคน หมาป่า เป็นหมาป่าเดียวดาย ถูกกระโดดกันคอกระโดดกันคอกระโดดกันคอตุย <laughs> มาแล้วนี่นี่นี่ทุกคนอาร์คนี่เลยหมาป่าเดียวดายทุกคนคะเรามีคำถาม ว่าระหว่างอาร์คอันใหม่นะคะ stack damage 2เจาะเกราะ1ลดระยะหรือว่าอัตราการยิง2แม่นยำ1ลดระยะค่ะทุกคนคิดว่าอันไหนดีกว่ากันคะเมนมาบอกหน่อยนะ
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้มาเล่น rank เหมือนเดิมนะคะแล้วตอนนี้ก็ master แล้วทุกคนเย่จะบอกว่าเล่น rank master นะคะแบบว่าตึงมากแต่ละเกมเนี่ยไม่รู้จะโดดไหนเลยทุกคนโดดตรงไหนก็เจอคนแล้วคนเยอะมากเลยอ่ะโอเคค่ะวันนี้มารีวิว skin ปืนอักนะคะเป็นน้องปืนอักมาป้าเดียวได้โอเค damage 2เจาะเกราะ1นะคะลดระยะนะจ๊ะแต่บอกเลยว่า ใส่ scope 4ยิงไม่ค่อยโดนเลยค่ะ <laughs> scope 2ดีสุดนะทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้ถ่ายนานมากนะคะถ่ายมาหลายรูปแบบแล้วจริงๆอยากถ่าย4คนให้ทุกคนดูบ้างแต่ว่าไม่เจอทีมดีๆเลยนะคะที่ผ่านมานะคะแล้วก็แบบ พอกดไปเจอทีมดีๆก็แบบเจอตึงมากทุกคนคือไม่รู้มาก่อนเลยนะคะไม่เคยขึ้น master นะคะว่าแบบ rank master จะตึงขนาดนี้พูดถูกผิดผิดถูกถูกเลยอะอะไรวะแป๊บนึงนะอ่ะนี่ต้นไม้ เจ้าอย่าเนียนนะ <laughs> เจ้าเกือบเนียนแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น <laughs> เราว่าแล้วเราได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้ก็ว่าอยู่ โอเคค่ะนี่เลยนะคะ skin อัคของเราเราอัพไปแล้วนะคะเป็นอัคมาป้าเดียวได้โอ้ยแต่ว่าสีสวยแกว่าไม่ได้ บอกเลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารด้วยนะคะเอฟเฟกต์ตอนยิงด้วยนะเดี๋ยวเอาให้ดูใหม่ เขาเรียกว่าอะไรคิวหน้าเอาให้ดูใหม่ทุกคนเดี๋ยวจะแบบ slow ให้ดูเลยเนาะ ก็วันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะคะแบบไม่ค่อยสบายทุกคนเป็นไข้ทับฤดูแก ใครที่เป็นผู้หญิงจะรู้ดีค่ะใครทับฤดูแกงงมากแบบอยู่ๆก็เป็น <laughs> แต่แบบว่าไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นนะแต่ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคือแบบอากาศหนาวมากแล้วคือแบบเหมือนฉันไม่ได้พูดมากี่วันปะ ฉันเมาช่ำคืออะไรนี่รถคันนี้ค่ะคนนั่งสามารถยิงได้ไปเพื่อนโอ้เพื่อนทิ้งงงมาก <laughs> แล้วเพื่อนขับรถมาทำไมเอ่ยงง <laughs> ขับมาแล้วก็เอามาทิ้ง <laughs> เหมือนจะปวด โอเคแล้วก็ตู้นี้นะคะเหมือนตู้แบบรวมปืนประจำเดือนนะคะก็คือมีทั้งอาร์คนะคะแล้วก็มีฟาร์มาสนะคะแล้วก็มียูซี่ด้วยเนาะนะคะมี3ปืนนะคะ บอกเลยว่าฟาร์มาสอะสวยอยากได้แต่คือ เฮ้ยเอ้ยเพื่อนเจอคนเพื่อนเจอคนไปไปไปหาเพื่อนก่อนค่ะหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน คือเพื่อนเจอคนแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องช่วย ช่วยอะไรดี ช่วยไปตุยไม่ใช่ไปขอด้วยไหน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 ดูสิไหนหยิบอักแล้วเอาหาย อยู่ไหนวะเบลออะไรเงี้ย แป๊บนึงนะมองซ้ายมองขวาเอ้ยได้ยินเท้าอยู่ข้างบนบนซ้ายขวาเนี่ยแหละขวาเนี่ย ไหนวะ เอ้าไม่เห็น อ้อมอ้อมอ้อมเราต้องขึ้นที่สูงค่ะเราเล่นอักมีเพื่อนมีเท้าเพื่อนมีเท้ายังไงวิ่งขวามาขวามาเลง เลงยิงไหนอยู่หลังไอ้วอชัวโดดข้ามไปเลยนี่ นี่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 19 damage ดูดิเวลายิงแล้วมีฟ้าฟ้าด้วยเห็นปะพอยิงเสร็จแล้วจะมีอะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงทำภาพช้าๆให้ดูเขาเรียกว่า slow ทุกคนเดี๋ยว slow ให้ดู นะแก โอเคบอกเลยนะคะว่า แต่ละ skin คืออยากได้มากเลยอ่ะอยากได้ฟาร์มาอะคือฟาร์มาสวยมากไม่เคยมีไว้ครอบครองน่าจะจุ่มฟาร์มาอีกอันหนึ่งนะทุกคนแล้วทุกคนคิดว่าฟาร์มา skin ไหนดีที่สุดก็เม้นมาละกันนะคะเดี๋ยวน่าจะอาจจะจุ่มอีกสักอันหนึ่งนะคะเก็บไว้ประดับตกแต่ง ID เล่นๆนะคะเพราะว่ามันสวยมากทุกคนสวยแบบสวยตะโกนนะฟาร์มาด้าอันเนี้ยคือเป็นแบบ skin ที่สวยที่สุดในใจเลยนะคะรอมาตั้งแต่แบบ เล่น Free Fire เลยอะฟาร์มาครั้งนี้คือเพิ่งกลับมาเลยนะคะฟาร์มาเนี่ยส่วนอักนะคะน่าจะเพิ่งมาเหมือนกันตั้งแต่เราเล่น Free Fire มาประมาณ1 ปีกว่าๆนะคะหรือ2 ปีประมาณนี้ทุกคนเนี่ยอักกับ ฟาร์มาเนี่ยเพิ่งมาเลยใครที่ไม่ได้จัดนะ ใครที่ชอบนะคะต้องหาจัดรีบจัดบอกเลยเพราะว่า เขาแบบนานๆทีเขามา ต้องจัดไว้อะเก็บไว้นะคะเก็บ skin ที่ชอบไว้สักอันหนึ่ง skin ที่ดีที่สุดแหละ เพราะว่าเราซื้อไปหลายๆอันเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ skin ที่ดีที่สุดนะคะแต่ละอันแต่ละแบบ EVO ก็จะมีเป็นของ EVO เนาะอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบไม่เหมือนกันไงทุกคนเราก็แบบต้องเก็บ เก็บอันที่ดีที่สุดไว้ก็พอนะคะเพราะว่ามันเปลืองค่ะ ทุกคนวันนี้เราพูดมากป้าเราขอโทษนะคะ ว่าเราพูดมากอะเราขอโทษจริงๆอุ้ยมีเท้าเพื่อนมีเท้าจังหวะนี้ยังไงเปิดไป27 damage จังหวะนี้ขึ้นที่สูงกระโดดไปฮะไหนคนวะนี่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 อุ้ยดูดิทุกคน damage อันนี้คือเพิ่ม damage นะจ๊ะ แรงมากแรงทะลุนรกและแถมแรงไม่พอนะคะ มีเจาะเกราะด้วยโอ้ยไม่กอดเจาะเกราะด้วยคือแบบว่ายิงเกราะกระจุยกระจายอะจริงๆอาจจะแบบว่าไม่ได้เจาะมากนะแต่ว่าเพราะว่ามันเพิ่ม damage นะคะเราสามารถยิงแบบต้นเกมเนี่ยได้เลยดีเลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีเกราะ ด้วยความที่ว่าเขายังไม่มีเกราะ damage 2เนี่ยแรงมาก แต่ว่าถ้าเขามีเกราะ2โอ้โหสบายสบายปรือสะดือโบบอกเลยไปค่ะแล้วก็มาต่อกันอีกเมืองนึงนะคะเป็น เขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนปะแต่ว่าเราไม่ได้เรียกว่าเขื่อนเราเรียกว่าเขตเพาะปลูก ทุกคนใครเรียกเขื่อนบ้างแถวเนี้ยเราเห็นคนเรียกอยู่นะ ก็คือแบบช่วงนี้เปิดเล่นแรงกับคนดูบ่อยนะคะคนดูชอบแบบ เรียกเขื่อนอุ้ยนี่นี่นี่ทุกคนแสงเหนือแสงเหนือค่ะคือจะบอกว่า แสงเหนือ ดูบนท้องฟ้า บนท้องฟ้านะคะแต่ละวันสีจะไม่เหมือนกันจ้า ก็คือว่าสีไหนยังไงนะคะเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปสั้นอีกทีหนึ่งนะคะโอ้ยหลัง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 เดี๋ยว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 เอ้ยเห็นไหมนี่กำลังพูดอยู่เน่ โอ้ยแป๊บนึงจุ๊บเพื่อนก่อน <laughs> หลังแตกเลยฮะ จังหวะนี้เพื่อนเปิดโคโน่ไปเธอทุกคนเรารู้สึกว่าโคโน่นานมากเขาบัฟใช่ไหมคะเขาบัฟแหละเนาะโอ้โอ้อะอะโอ้โห แล้วฉันรู้สึกว่าโคโน่นานมากนานมากๆเลยนะคะต้องปิดไอวอลไปก่อนเราปืนไกลอะเราจะพยายามใช้อักยิงนะคะ แต่ว่าเราต้องแบบว่า รักษาตัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะตุย โอเคเพื่อนน่าจะดันไปให้นะคะเดี๋ยวเราซ่อมเกาะพันยาอะไรให้เรียบร้อยนะคะไปยิงก่อนแล้วก็ยิงคนนี้ไปเลยนะคะซ้ำไปแล้วก็ยิงยิงยิงโอ้โหดูสินี่คือลดระยะหนึ่งนะแต่ว่าเวลายิงไกลก็คือยังแรงนะคะโอ้เป็นเพราะว่าอาจจะอัพ2ด้วยเมื่อกี้แรงมากๆทุกคนและตอนนี้เนี่ยค่ะอัพ3บอกเลยว่า จื้อๆเลยนะคะแบบแรงสุดไรสุดโอเคค่ะนะดมหน่อย อยากได้ซองยาวค่ะ นี่เป็นยังไงล่ะแกซองยาวอัพไปเลยจ้าอ้าวคิดว่าอัพ2เอา โถเอ้ย หมดแล้วชิปอัพก็หมดค่ะ ไม่ได้อัพแล้วทีนี้ โอ้ย บ้าไปแล้ว โอเคค่ะ มีกระสุนอยู่ 25 นัด ได้อยู่นะคะ <laughs> ได้อยู่ถ้ายิงหัว แต่ถ้ายิงตัวก็ไม่รอด โอเค ไปกันเลย อุ้ยทุกคนคลิปนี้มันจะนานไปปะ คือเราเมาฉ่ำเกินอะปกติเราจะอาจจะแบบว่าตัดตอนที่ยังไม่เจอคนออกอะแต่ตอนนี้คือแบบว่า เราลืมไปว่าเราต้องตัดออกอะเก้เราขอโทษ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็กอเอาเนาะ <laughs> โอเค ใครอยากเล่นนะคะ เล่นหน้า stream ได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีของแจกทุกวันเลยนะคะ ห้องไฮไลท์นะคะ ยิงหัวสนุกมากเฮ้ย นี่ไงนี่ไงเอายิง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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ <coughs> ไม่โดนเลย <coughs> ไม่โดนเลยค่ะ ไม่โดนเลยสักนัดเมื่อกี้ แม้แต่นัดเดียวก็ไม่โดน เจ็บคอแล้วอะ มาเจอกันตรงนี้หลายตี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นี่เดี๋ยวเราจะยิงนอกบ้านนะคะอู้ยไม่ได้แล้วนอกบ้านไม่ได้ <laughs> โอ้โหแป๊บนึงค่ะพันยาก่อนเลือดเหลือ10อะ จะไหวเหรอ กะว่าจะยิงนอกบ้านเราไม่ได้ยิงปืนใกล้ไงเกแต่ว่าซ้ายขวาเลยค่ะ มาดิมาดิมาดิวูดูดิ ถึงมันจะแบบไม่ได้ลั่นสองอะแต่ว่าแบบ damage เขารุนแรงอยู่นะแก ว่าไม่ได้ อุ้ยนี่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 พอยิงไปแล้วเห็นปะมันมี damage สีฟ้าๆด้วยนะ ถือว่าคุ้มนะแกอากันเนี้ย เป็นแบบว่าเวลายิงแล้ว damage ฟ้าดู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 อันนี้ไม่เห็นเลยเอา teamwork teamwork ค่ะ คนหนึ่งยิงคนหนึ่งปิด มีใครมีเพื่อนแบบนี้ไหมคะ คนหนึ่งยิงคนหนึ่งปิด ทีมเวิร์กสุดๆ ตึ้ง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 ประเด็นคือชอบเก็บ scope ให้เองนี่ แล้วชอบใส่ scope นี้แล้วประเด็นคือแบบไม่อยากเปลี่ยนแล้วไงขี้เกียจไงประเด็นอะ ข้างบนค่ะ 3 คนมาที่40 damage เอาดี เอาอีกศพหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ หมดแล้วข้างบนขออนุญาตเก็บกระสุนแบบสบายใจก่อน <laughs> โอเค จะมีอีกไหมนะข้างบน ไม่ได้น่ามีแล้วนะคะ แอบแบบ <laughs> ให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปก่อนค่ะ เพื่อนจะได้ตุยก่อน เราจะได้ถอยหลังไปชุบที่ตู้นะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนตุย <laughs> การชุบสำคัญที่สุด โอเคค่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวนะ ดมดมก่อน ดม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  โอ้โห บอกเลย ครั้งนี้เกมนี้ต้องได้ที่1ชัวร์มั้ง ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันตึงมากดูดิ เหลือ10คนแน่แล้วกระเป๋าก็เต็มไม่อยากเคลียร์แล้วด้วย เดี๋ยวแบบว่าเคลียร์กระเป๋าอยู่เพื่อนมีเท้าแล้วน่ะ เคลียร์กระเป๋าอยู่ตุยไม่รู้ตัวค่ะ เบลอเลย <laughs> นี่ในบ้านค่ะในบ้านไม้นี่20 damage โอ้ยหลังยิงโอ้โห หลังก็มาในบ้านก็มา สุดยอด โดนทุกทิศเลยค่ะพันยาซ่อมเกาะให้เรียบร้อยยิงเข้าหัวแล้วด้วย โอเคแต่ว่าวันนี้โชคดีเราเอาวูฟล่ามาค่ะ เนี่ยดูดิทุกคนบนรางยิงไม่โดนเลย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาคนใกล้ๆนี้ก่อนละกันนะมาดิ นี่ต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตใช้ปืนลูกซองนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นปะเขาเปิด skill ตัวฟ้า skill เซนนะคะ ใช้ลูกซองดีกว่าเพราะว่าลากหัวไม่ค่อยขึ้นเลย มาค่ะจังหวะนี้ไป ชักแม็กไปข้างในนะคะเหมือนจะมี2คนไหมน่าจะใช่นะคะแต่ว่าคนละตี้เลยนะคะโอเคน่าจะหลังไอวอลนี้นะคะ1อันไปเดี๋ยวซ่อมเกาะแล้วก็เดี๋ยวโยนระเบิดไปให้เพื่อนนะคะ โอเค ไปค่ะโยนอุ้ยอุ้ยหลังมาทุกคน เอ้าแล้วเราไม่ได้จะโยนเราจะตั้งไอวอล โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิจังหวะนี้ยังไงคะอุ้ยสุดไปสุดไปใครไหวใครจะไหวอ่ะโอ้โหทุกคนเราโดนลุม ตุยเลยแง่ ตอนนี้เอาที่หนึ่งมาให้คนดูไม่ได้เลย คนดูอดดูที่หนึ่งเลย แง่ ก็ฝาก skin นี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ skin นี้ต้องจัดนะคะแสงเหนือพิฆาตนะคะเป็น skin ที่เหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้มากเลยค่ะถือแล้วดูหนาวมากโอ้โหสวยมากเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะ และก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ